หมู่บ้านนี้ไม่มีเสียง
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบ
ผมตกลงปรงใจแล้วว่าผมจะส่งคุณโรสเนี่ยนะครับไปเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการประกวดร้องเพลงของอำเภอเดือนนี้เลย
โอ้ยชนะแน่นอนครับผู้ใหญ่ครับ
ชัวร์ครับ
เจ๊ฟังน้องโรสร้องเพลงแล้วเนี่ยเจ๊ก็นึกได้ว่าเจ๊ ก็มีรถด่วนมาฝากทุกคนเหมือนกันนะคะ
ว้าว น้ำลายมันไหล ล้นปรี
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเจิด คุณเจิดเป็นภูมิแพ้ห้ามกินแมลงทอดเด็ดขาดเลยนะ
จริงด้วย
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอครับผู้ใหญ่ครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยนะครับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันมาแล้วว่าแมลงก่อนนำมาทอดนะครับถ้าเก็บไว้นานเกินไปมันจะมีสารฮิสตามีนสูง ไม่ว่าจะทางด้านผิวหนัง ทางเดินอาหาร และก็ทางด้านระบบทางเดินหายใจ จนเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้และก็หอบหืดอย่างคุณเจิดเนี่ยแหละเราต้องไปซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับว่าสดใหม่
ถูกต้องแล้วล่ะครับควรเลือกซื้อแมลงทอดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ว่าใช้แมลงสดใหม่ส่วนปีกขาขนควรจะเด็ดทิ้งก่อนรับประทานเพราะจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะครับ
เจ๊เอารถด่วนเนี่ยไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวเจ๊กลับมาเนี่ยขอซ้อมลูกคอนะคะเผื่อว่าจะมีใครเห็นแววส่งเข้าประกวดบ้างอะไรอย่างนี้นะ โอ้
โอ้
เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าเจ๊ไปลดความอ้วนดีกว่าครับ
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข